พลังงานมีคุณค่าจงช่วยกันรักษาอย่าฟุ่มเฟือยนะคะ รายการต่อไปคุณรวีวรรณและคุณสลิลทิพย์ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับอาชีพหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในคิดดีมีตังค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสลิลทิพย์สกุลไทย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรวีวรรณ วุฑฒยากร คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาการจัดการ วทบ 2.6A มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่พิษณุโลกค่ะ
วันนี้นะคะ รายการคิดดีมีตังนะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าของร้านจิปาถะนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราสองคนก็มายืนอยู่ที่หน้าร้านจิปาถะนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์พูดคุยกับเจ้าของร้านข้างในกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกันค่ะ
ค่ะ พี่การคะ พี่การคิดยังไงถึงได้มาทำธุรกิจ gift shop คะ
อ๋อพอดีมันว่างงานห้องมันว่างๆด้วยค่ะก็เลยมาทำเอง
ค่ะ
ค่ะ แล้วอยากทราบว่าร้านพี่เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
อ๋อคราวนี้เข้าปีที่สองค่ะ เข้าปีที่สอง
ค่ะ ส่วนใหญ่พี่การจะรับสินค้ามาจากที่ไหนคะ
ส่วนมากก็จะกรุงเทพไม่ก็ไปรับมาเองค่ะ
ค่ะ แล้ว ลูกค้าที่เข้ามาซื้อของค่ะ ส่วนมากจะมาซื้อสินค้าประเภทไหนมากที่สุด
อ๋อส่วนมากจะเป็น gift shop แล้วก็พวกของใช้ทั่วไปอะ
ส่วนใหญ่ทางร้านจะขายสินค้าไหนดีที่สุดคะ
อ๋อดีที่สุดก็น่าจะเป็นพวก ตะกร้าผ้าไม้แขวนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ค่ะ แล้วรายได้ต่อปี
อ๋อเอาเป็นเดือนเดือนนี้ก็ประมาณตกประมาณ6,000
รายได้ดีไหมคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้นะคะ แล้วก็อยากจะทราบว่าพี่การมีวิธีดูแลลูกค้ายังไงในการเข้าร้านคะ
อ๋อเวลาลูกค้าเข้ามาก็ทักทายยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะถาม
ค่ะแล้วเวลาเปิดปิดของร้านล่ะคะ
อ๋อเปิดตั้งแต่7 โมงถึง2 ทุ่มค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราสองคนนะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ดูสินค้าในร้านจิปาถะกันค่ะ เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะ
ค่ะ
ดีเราก็เดินมานะคะ เราก็ได้มาเจอลูกค้ากำลังยืนซื้อของอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาไปพูดคุยกับเขาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าวันนี้มาซื้ออะไรคะ
โอ้ยจะซื้อหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ แล้วมาใช้บริการร้านจิปาถะนานหรือยังคะ
อ๋อก็นานแล้วค่ะก็ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ปีหนึ่งก็เข้าตลอดเลยค่ะ
ไม่เชื่อ ค่ะ สินค้าร้านจิปาถะนี้ราคาเป็นยังไงคะ
อ๋อ คุณภาพเขาก็ดีค่ะแล้ว ราคาเขาก็ถูกดีอะค่ะ
อ๋อค่ะ
มีของเยอะแยะให้เลือกมากมายเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอขอบคุณพี่กันนะคะ ที่ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำธุรกิจ gift shop นะคะ ทำให้เราได้รู้ถึงวิธีการและขั้นตอนในการทำธุรกิจเบื้องต้นนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางในการ ประกอบธุรกิจของตนเองได้ค่ะ เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชม แค่เพียงคุณคิดดีแค่นี้คุณก็มีตังค์แล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ